เห็นใจเขาแล้วเราลำบากนะคะชีวิตของทุกๆคนก็จะประมาณนี้เลยเนาะที่ได้พูดคุยกัน เห็นใจเขาแล้วเราลำบากนะคะ คำนวณ พินิจพิจารณากับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราพี่น้องขาเอาจริงนะเรียนรู้อยู่กับความเป็นจริงถ้าเราทำไม่ได้เราก็ต้องหยุดด้วยตัวเอง เดินตามลูกๆไปคุยไปพี่น้องขาเนาะ อากาศดี นี่ หลายคนลืมครอบครัวตัวเองนะคะยายจ๋าก็เคยเป็นมาก่อน ลืมลูกลืมเต้า ลืมครอบครัวที่อยู่ใกล้ตัวลืมแม้กระทั่งผัว ที่คอย support ทุกอย่าง หัวใจห่วงหาไปแต่ข้างหน้า ไปหาแต่ครอบครัวตัวเอง และคำผลักดันแรงเจ็บปวดคือคานไม่พอของครอบครัว นี่แหละคือหัวใจนะคะที่เรามาพูดคุยกันเนาะพี่น้อง ของครอบครัวก็คือทางพี่น้องทางพ่อแม่ทางเมืองไทย มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแต่มันก็เป็นเรื่องที่ เจ็บปวดนะคะ สำหรับ คนที่อยู่ตรงนี้ เนาะให้เราพูดซะบ้างให้เราระบายซะบ้าง อย่ามองเพียงแค่ฝ่ายเดียวว่า มันไม่ใช่เรื่องที่ควรพูดนะคะจริงๆแล้วเรื่องพวกนี้ที่มันเกิดขึ้น มากับทุกคนเพราะเราไม่พูดไง เราวิ่งตามความต้องการของคำว่าหน้าที่ คำว่าครอบครัวไง เนาะโอ้ดูไอ้ตุ้ย <laughs> มีลูก เนี่ยต้องรับผิดชอบไหม ฝรั่งน้อย นะคะ แต่เราก็ทิ้งหน้าที่ตรงนี้ให้กับ สามีแต่เพียงผู้เดียวเนาะดูบรรยากาศชมบรรยากาศไปคุยไปเนาะ ก็ พินิจพิจารณาแล้วก็วัดถอยหลังมาหาตัวเอง นะคะทุกคน เก็บกรรมแล้วก็ save ส่วนที่ ไว้ป้องกันให้ตัวเองยามแก่เฒ่าเพราะเอาจริงๆนะ อย่างยายจ๋าลูกทุกคนอยู่ที่นี่นะคะ ครอบครัวยายจ๋า ก็คือที่นี่เนาะสามีดูแล support ทุกอย่าง แต่เราก็ต้องคณิตได้คำนวณว่า คำว่าวันนี้เขา support ได้ทุกอย่าง ถ้าวันหนึ่งไม่มีเขา ตัวเราจะอยู่ยังไงลูกเขาไม่ทิ้งเพราะยังไงเขาก็เป็นพ่อของลูกนะคะแต่เราเป็นเมีย ถ้าเลิกกันแล้วเนี่ยอุ้ยเห็นอะไรเนี่ย มาดูก่อน อุ้ย ถ้าเลิกกันแล้วเนี่ยเราก็คือคนอื่น อุ้ยนึกว่าเสียเห็ด <laughs> บอแมนบอแมน ชมวิวไปด้วยคุยไปด้วยนะคะ มาด้านนี้ นี่บรรยากาศดีมากเลย โอ้ยต้นไม้ใหญ่ เด็กๆไปนู่นแล้วนะฮะ อย่าลืมว่าเราก็คือคนอื่นถ้าตัดคำว่าเมียออก จริงๆยอมรับความเป็นจริงนะ ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนถ้าเราไม่รู้จัก save และเก็บกรรมให้กับตัวเอง แล้วเราจะคิดว่า สามีเป็นของตาย คำนี้ให้เลิกคิดเลยอย่างเมื่อวานยายจ๋ายังอาละวาดสามีนะ <laughs> อาละวาดแล้วเนี่ยคนเราบางครั้งถ้าเราอาละวาดเพื่อปรับเนาะ ปรับแล้วเขาเข้าใจก็ถือว่าดีไปนะคะ แต่บางครั้งปรับแล้วเอาแต่ใจ แถมไม่ได้เข้าใจกัน มันก็มีโอกาสที่จะพังได้ กับคำว่า ชีวิตคู่พี่น้องขา เนาะ จริงๆเขาเรียกว่าเรียนรู้ไม่มีวันจบ เราต้องอย่าเข้าข้างตัวเอง เพียงอย่างเดียวนะคะเราต้องอย่าหวัง ที่จะให้ใคร มาดูแลเราได้ตลอดไปความว่าความหวังน่ะมันดีเสมอน่ะสำหรับ ทุกๆคนมันต้องมีความหวังแต่หวังแล้วมันก็ต้องหวังเผื่อพลาด ด้วย นะนี่คือความเป็นจริงหวังเผื่อพลาด คิดแบบนี้เราจะมีจุดสำรอง เก็บกรรมส่วนไว้ support ของตัวเอง เพื่อเกิดอะไรขึ้นเผื่อเกิดอะไรขึ้น การที่เราเป็นคนที่ช่วยเหลือทุกคน ส่วนมากแล้วหาคนช่วยเหลือเรายาก เพราะคำเดียวย้ำเลยว่า เราช่วยเหลือเขา ยามเขาลำบาก ยามเขาต้องการความช่วยเหลือ เขาจะไม่มีคำว่า save ไว้กับเรา นะฮะอันนี้พูดแบบไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจและพูดอย่างเข้าใจ ในความเป็นจริงที่เราอยู่ตรงนี้มานาน ทุกคนสัมผัสกับครอบครัวนะคะ สัมผัสกับพี่น้องสัมผัสกับพ่อแม่เรา ดู ว่าครอบครัวเราเป็นยังไงเนาะ เพราะฉะนั้นนี่แหละนะคะ ยอมรับความเป็นจริงแล้วถอยหลังทำให้มันถูกดีกว่าก็ต้องขอบคุณเคสของพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะที่ เอามาแบ่งปัน เอามาเล่าสู่กันฟัง เพื่อให้คนอย่างยายจ๋า หรือน้องคนรุ่นหลัง ได้มีแบบอย่างพลังกำลังใจ ที่เอามาปรับนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องราวทุกเรื่องราวมีค่ามีประโยชน์แก่ น้องรุ่นหลัง มากๆยายจ๋าเนี่ยขอขอบคุณและสรรเสริญพี่ๆน้องๆคนไทยเมียฝรั่งทุกท่านในต่างแดนมากๆเลยว่าเก่งมาก และก็ สุดยอดมากที่เสียสละ ประสบการณ์ ของตัวเองมาให้น้องๆได้รับรู้ได้เอามาปรับ ได้เอามาพูดคุย ได้เอามา มาถึงแล้วนะคะเด็กๆเสียตังค์ละ9 ยูโร2 คนสแตมเปอร์ น่าสนุกสนานอยู่นะคะ โอ้โหท้องฟ้าแสงแดด น้องไอซ์อยากเปลี่ยนชุดไหม
ไปเดินไปดูกันไหม
ไปดูก่อนใช่ไหมตามเด็กๆไปค่ะพี่น้องคะโอ้โอ น่าสนุกพี่น้องดูบรรยากาศ ของเด็กๆนะคะ ว้าวว้าวว้าว โอ้เยอะมากเลย
Mama, daar is geen water.
เคนวัตเตอร์ มาว่ามันมี นี
Oh, er komt nog water.
่ น้องไอซ์จะเล่นอะไรลูก
Ik weet niet,
นะ
ik ben moe.
ไม่รู้ สุดจะเล่นด้วยเปล่า
เล่นไม่ได้
เล่นไม่ได้อ๋อเขามีที่ นั่งตรงนี้
Ik ben moe, mama.
เอา
ต้องเสียเงิน
Ik wil nog slapen.
<laughs>
Maar ik ben
ว้าว น่าสนุกอยู่นะคะ น่าสนุกอยู่ ลองดูคนเยอะอยู่นะมีที่นั่งด้วย หาที่นั่งหาเด็กๆหาที่ลงนะคะ น่าสนุกอยู่ ชีวิตเด็กๆที่นี่มีโอกาสได้เล่น ได้เที่ยวไม่เหมือนรุ่นเรา สุด อย่าลูก จะไปนั่งข้างบนก็ได้เย็นนี้ ย่า เคนแบตเตอรี่อะ มีใต้ต้นไม้ <laughs> หาที่ก่อนนะคะมีเสื่อมาปูอยู่ แล้วเรามานั่งสบายๆ
ทำไมหญ้าแหลมจัง
เอา
หญ้าแหลมมาก
มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็ชมวิวยาวๆโอ้เข้าท่าเลยนะคะ
Nee, Fortnite.
บรรยากาศใช่ <sighs> น้องไอซ์เปลี่ยนเสื้อไหมลูกร้อนถอดเสื้อเลย อะ
โอ๊ย
ถอดเสื้อเลยลูก เนี่ย
เปียกขึ้นมาเหรอแม่
ใช่ฮะ มันเป็นพยางอย่าลูก
Nee. Fortnite.
อย่าไปเล่นได้หมด เราจะมานั่งอยู่บนต้นไม้จริงๆเขามีกี้ที่นั่งข้างล่างนะคะร้อน สู้แดดไม่ไหวอย่างเรา เราต้องมาอยู่แบบนี้
Mama,
จ๊ะ
mag ik mijn schoenen sokken al hier uitdoen en daar gaan leggen?
อย่า
ไม่เอาซุ้มแกรมมา
ต้องใส่ถุงเท้าลูก ไม่ได้เอามา
แกรมมาเลย
ไม่ได้เอามาเลยโอเคได้กินเจอ บ๊ายบายยายาดา
มา
ไปแล้วค่ะ เตรียมตัว
Waarom mag de sokken niet uitgaan?
เพราะว่ามันเป็นหนามจะเจ็บอ่ะ
Naam?
เออเหยียบอ่ะ
Huh?
ขายาวนี่แหละเนาะ
ใส่ขายาวนั่นแหละยาดา
จะได้ไม่
ย่า ไปค่ะได้ดายาดา
Waar moet ik dit doen?
กล้าไหม ไม่ได้เอาเสื้อแขนสั้น
Ja, kijk, ik ben weg.
ไปแล้วนะคะพี่น้องขาปล่อยให้เด็กๆไปเล่นกันเนี่ย ยายจ๋ากับลูกสาวก็จะนั่งอยู่บนเนิน นี่ค่ะน้องไอ้เดี๋ยว เปลี่ยนกางเกงไหมลูก โอเค ไปเล
เอาทำไมไม่ถอดรองเท้ามันเปียก
ย นี่มันมีเอ็กซ่าเบเตอร์ใส่อย่างนั้นแหละมันต่อหญ้าตำ ยาดาใส่ไปด้วยลูกได้ถุงเท้ามาเผื่อไหม อย่าไปอย่างนั้นห้ามถอดถุงเท้าลูกต่อหญ้า บายยาดา
ยุงมานี่
บายบายยาดา ยาดา